ยินดีต้อนรับสู่ Thunder Reign Review ช่องของเราที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ข้อมูลสเปคแบบละเอียดและการวิเคราะห์ฟีเจอร์ที่ครบถ้วนเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่แม่นยำก่อนตัดสินใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Ford Ranger 2026 รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ยกระดับความดุดัน เทคโนโลยีและสมรรถนะไปอีกขั้นพร้อมชนทุกเส้นทางและทุกคู่แข่งในตลาดอย่างมั่นใจ Ford Ranger 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้เด่นชัด ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัด เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูบึกบึนและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกปรับให้ดูทรงพลังซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED รูปทรงทันสมัยและฝาท้ายที่ดูแข็งแรงสมกับความเป็นรถกระบะระดับพรีเมียม ในด้านขุมพลังคาดว่า Ford Ranger 2026 จะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้พละกำลังสูงและแรงบิดที่ตอบสนองดีเยี่ยม รวมถึงตัวเลือกเครื่องยนต์ V6 สำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากเป็นพิเศษ บางตลาดอาจมีรุ่นไฮบริดเพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการปรับปรุงให้ฉลาดยิ่งขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเช่นโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดลุยหิมะโหมดทรายและโหมดออฟโรดเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพพื้นผิว ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนเรียบ และยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยเส้นทางสมบุกสมบัน โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพการควบคุมรถ ภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger 2026 ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน วัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูงและวัสดุซอฟต์ทัชเพื่อเพิ่มความพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ในด้านความปลอดภัย Ford Ranger 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศาโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดี เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน ความสามารถในการบรรทุกและลากจูงยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญ กระบะท้ายมีพื้นที่กว้างรองรับงานบรรทุกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลากจูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือการเดินทางท่องเที่ยวพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ด้านเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบปุ่มกด ระบบชาร์จไร้สายช่องเชื่อมต่อ USB หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความสบายอย่างทั่วถึง โดยรวมแล้ว Ford Ranger 2026 เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหราและความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียว เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน และผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในวันหยุด ด้วยการพัฒนาในทุกมิติทำให้รุ่นใหม่นี้มีศักยภาพในการแข่งขันสูงในตลาดโลก และตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวแบบละเอียดและข้อมูลครบถ้วนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Thunder Reign Review เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากพวกเรา แล้วพบกันในคลิปถัดไปทันทีที่เห็นครั้งแรก ความรู้สึกหนึ่งที่ชัดเจนคือความทรงพลัง ดีไซน์ด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่เน้นความบึกบึนทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูพร้อมลุยมากขึ้น แต่คำถามคือแค่ความดุดันภายนอกเพียงพอหรือไม่สำหรับการแข่งขันในยุคนี้ นี่คือจุดที่หลายคนกำลังจับตามอง ภายใต้ฝากระโปรง Ford Ranger 2026 คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งสายประหยัดและสายพลัง ไม่ว่าจะเป็นดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ หรือเครื่องยนต์ V6 ที่ให้แรงม้าสูงขึ้นพร้อมแรงบิดที่มหาศาลการจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดช่วยให้การเร่งแซงลื่นไหลและต่อเนื่อง แต่ความท้าทายคือการรักษาสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด ซึ่งเป็นโจทย์สำคัญในยุคที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับต้นทุนการใช้งานมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และโหมดการขับขี่ที่หลากหลายถูกพัฒนาให้ฉลาดกว่าเดิม รองรับทั้งถนนเรียบทางลูกรังทรายหรือเส้นทางออฟโรดที่โหดที่สุด ช่วงล่างถูกปรับจูนให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในเวลาเดียวกัน นี่คือความพยายามที่จะทำให้รถกระบะคันนี้ไม่ใช่แค่รถใช้งาน แต่เป็นรถที่ขับสบายในทุกวันอย่างไรก็ตามคู่แข่งในตลาดก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้สนามแข่งขันยิ่งเข้มข้นขึ้นทุกปี ภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งจุดที่สร้างความประหลาดใจ หน้าจออินโฟเทนเมนต์แนวตั้งขนาดใหญ่ ระบบเชื่อมต่อไร้สายเต็มรูปแบบ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลและวัสดุคุณภาพสูงช่วยยกระดับความรู้สึกพรีเมียม แต่ความคาดหวังของผู้ใช้ยุคใหม่ก็สูงขึ้นเช่นกัน หลายคนต้องการ